เอาเลยครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ NINEICE นะครับวันนี้ไม่ได้เข้ามาอยู่ในเกม FreeFire เหมือนมาก่อนนะวันนี้มาผ่อนคลายกันบ้างนะครับ ได้ เผื่อท่านผู้ชมเครียดกันนะครับผมเพราะใกล้จะสอบไม่ใช่ไหมล่ะนะครับก็อย่าลืม ตั้งใจอ่านหนังสือสอบกันนะครับมาวันนี้ผ่อนคลายกันนิดหน่อยนะครับในเกม ซ่อนแอบนะครับผมบนบล็อกสี่เหลี่ยม Minecraft นะครับมา ก่อนจะไปดูครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยนะมา เปลี่ยนห้องเลย เขาลงเกม เอ้าคลิปนี้เริ่มไปแล้วอ่ะ โอ้ย เอ้า โปรวะนี่ มีโปรด้วยเหรอ โอ้ทีมค้นหาชนะ มา ในที่สุดก็จะได้ตามผมเล่นต่อแล้วนะครับ สำนักงานนะครับ นี่ รอเริ่มเกมนะครับ เอ้าทีมซ่อนแอบอ่ะ อุ้ย ขอเนียนๆเฮ้ยอย่ามาขวางเราดิ เพื่อน เอา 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ย จะเห็นไหมวะ ที่มันจะเห็นไหม ตรงนี้เลย มันไม่เนียนวะโอ้โหแล้วโอ้ อันตรงนี้แล้วกัน เอามั่วละมั่วเอาเอา โอ้ยเอาเอา เดี๋ยวลืมต้นขึ้นแล้ว ไงวะ เอาเอา ถ้าหาไม่เจอนี่มึงบ้าเลยนะ คือแบบมัน หาเจอง่ายมากเลยอะดูดิ ไม่อยู่กันไม่นิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ย อย่ากด อ๋อเฮ้ยนี่เรืองแสงว่ะ ผมดูทรงแล้วนะครับผมต้องอยู่เป็นคนสไตล์แน่นอนนะครับ เอาเพื่อน เพื่อนทำอะไรอ่ะ เหลือ16ชิ้นนะครับผมควรหา3นะ เผื่อท่านผู้ชมเวียนหัวนะครับผมจะ หันช้าๆแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้กูเริ่มเวียนแล้วแหละ เอาหา โคตรเนียนนะครับ ดูดิ อย่างเนียนนี่ เฮ้ยตัวนี้ดูเซียนนะครับ มันหล่อไอเวน เนี่ย ดูดิ โอ้มีการเช็คในห้องเกิดด้วยเนาะ เอ้าเฮ้ย เจอได้ไงวะ เฮ้ย เกินไป โอ้โหเกิน มา เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนห้อง เข้าร่วมเกม สตูดิโอนะครับ เป็นอะไรวะ โทรศัพท์นะครับโอ้ยง่ายอันนี้เนียนอันนี้เนียน เอา โอ้ย เรียกหัวร้อนว่ะ เนี่ย เยอะอย่างเนียนเยสเยสเอาว่ะเยส เอาว่ะ ดูเพื่อนดิ เอาเพื่อน เฮ้ยนี่ก็เนียนนะเนียนอยู่นะเนียนอยู่ เอาว่ะ โอ้ โอ้โหนี่ใช้ได้ใช้ได้ ตึกกระเดึก อีนะครับ คลิปซ่อนแอบได้เริ่มต้นแล้ว เอา ทำอะไรเอา อย่างเนียนนี่ ไม่มีใครหาเจอนะครับแน่นอน 100% เลย มันต้องไม่เหลือ4ชิ้นแล้วอ่ะ มีแค่4ชิ้นเหรอวันนี้เกมนี้อ่ะ แค่4ชิ้นเองเหรอ เยสเอาว่ะเยสดิวโดว่ะ เนียนกันนะเนี่ย อ่ะหนังสือ เฮ้ย เยสโอ้ โคตรเนียน เอ้า เจอผมแล้วเหรอ โอ้โห เจอเร็วเกิน เฮ้ยมันหาเจอได้ไงวะ เฮ้ยมันเนียนนะ มันเนียนกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำนะ เนี่ย เนียนกว่าพวกนี้ทำไมมันหาเจอวะ โอ้ ดูดิ ไม่เนียน โอ้โห ดูดิ โอ้ อย่างเนียนอะ เมียเทฮอง โอ้โห เกิน สุดยอด อันนี้อะไรเนี่ย หนังสือ โอ้โห หนังสือ หนังสือก็เนียนเกิน มา ไปห้องไปอีกสักเกมดีกว่านะครับ บ้านพัก เหลือ4ชิ้น อ๋อ นี่คือค่าย ที่ลุงตู่นะครับ ไม่พูด เราจะไม่พูดนะครับ นี่คือค่ายนะครับ ที่ผู้นำของประเทศไทยนะครับ เรา เคยได้อยู่นะครับ และได้อาศัยนะ ทีมซ่อนแอบชนะนะครับ เหลือ1ชิ้นอะ เย็ด อย่างเนียนว่ะ มา เฮ้ย บ้านนี้เหรอ ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย จะสวยนะ ทีมค้นหาวะ โอ้ 20 ชิ้น ค้นหา7 เย็ดเด้ อะไรเนี่ย หอยอะไรเนี่ย ตกงานเหรอ เฮ้ยมันยากนะ เดี๋ยวปลูกมะเขือเทศด้วย เหี้ยบ้านโคตรใหญ่เลย ห้องซักผ้า โอเค ชิวๆนะครับ ชิวๆ อ้าว เจอละ เอ้า ไม่ใช่เหรอ มันปลูกตรงนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ เกิน เอา เอา ละท้อจริงๆเลย นี่เนี่ยมอนเนี่ยมอน เอ้า เป็นไปได้เหรอ เอาละว่ะเอาละว่ะ เอ้ยเพื่อนเอาขวางเอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ เอาเนียนเนียน เนียนเนียน เอาเนียนเนียน เอาไปดิลิ้นชัก เหลือเวลา2 นาทีนะครับ แล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ย หน้าบ้านเรายังไม่ได้หาเลยนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนวะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เอ้า โอ้เหลือ12ชิ้นว่ะ โคตรเยอะเลย เงา อันนี้ไม่น่าจะใช่นะ โอ้ยเอ้า เอา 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 โอ้ คุณใช้พลังหมด เกินไป เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ เกมผ่อนคลายเลยครับ เล็กๆน้อยๆก่อนสอบนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ